กราบสวัสดีครับผม MasterPrame ครับผมและวันนี้ก็อยู่ในเกม Plants vs Zombies Neighborhood Defense เป็น episode ที่ 27 นะครับใกล้จบแล้วเพราะว่าวันนี้นะครับผมหลังจากที่ย้อนกันก่อนว่าเราได้เล่นครบทุกอย่างแล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้ง Adventure Mode ธรรมดาทั้งตัวของ Hard Mode ครับทีนี้เราก็ยังเหลืออีกหนึ่งอย่างที่เราจะได้เล่นกันในเกมนี้นะครับผมเพื่อทำการเรียกว่าสำรวจเกมนี้ 100% เต็มครับไม่ใช่ชนะเกมนี้ 100% นะแต่คือสำรวจเกมจนครบ 100% แล้วนะก็จะได้ปิดซีรีส์แล้วก็เดี๋ยวจะมีโบนัส episode เป็นการจัด tier list กันด้วยอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมก่อนอื่นเลย topic วันนี้ก็คงจะเป็น Server Erase นะครับผมแล้วก็ใครที่ยังไม่เคยดูซีรีส์นี้ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับเพิ่งมาดูตอนนี้ตอนแรกหรือว่าเพิ่งกลับมาดูก็สามารถไปย้อนดูได้ตั้งแต่ต้นจนถึงนะ episode ปัจจุบันที่น่าจะใกล้จบแล้วนะครับผมได้ที่ playlist ที่อยู่ตรงตัว i ได้เลยครับผมกดได้เลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับเริ่มจากตอนนี้สองอย่างก็คือเป็นบ้านของเราเองกับบ้านของโรเบิร์ตซึ่งต่างกันที่ว่าบ้านของเราเนี่ยจะมี5แถวแล้วเป็นเหมือนเป็นภาคแบบ map day ครับส่วนบ้านของโรเบิร์ตจะเป็น map pool อย่างแรกคืออยากรู้ว่า ด้วยความต้องปูก่อนว่า Plants vs Zombies ภาคปกติครับของภาคแรกนะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะเล่น Server Erase ครับก็คือจะเป็นการเล่นทีละ2 flag ไปเรื่อยๆจนกว่าจะสู้ไม่ไหวคืออาจจะเป็นด้วยเหตุผลว่าเหมือนไงยิ่ง นานขึ้นเท่าไหร่ monster ยิ่งเกิดขึ้นมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เพราะนั้นมันเลยทำให้เล่นจนกว่าจะตายไปข้างหนึ่งแล้วกันนะครับผมใช้คำนี้แล้วกัน แต่ว่าในตัวของ Server Erase ใน Plants vs Zombies ก็ยังมีจุดที่ทำให้ เรายังเล่นได้แบบเรื่อยๆครับหมายถึงว่ามันก็คือการจบของ Server Erase ก็คือเล่นกันจนถึงแสน flag ล้าน flag ก็ยังเล่นกันไม่จบเพราะว่าทำการวาง plan ได้ดีพอจนทำให้สามารถกำจัดได้ทั้งหมดได้อย่างเช่นจะมีพวกที่เขาอธิบายว่าเป็น strategy ครับอย่างเช่นพวก cop cannon นี่ครับหรือแบบเขาจะใช้หลายๆวิธีแต่ส่วนใหญ่ผมจะเห็นเป็น cop cannon เป็นอย่างแรกนะคือจะใช้วิธี instant รัวๆอย่างเงี้ยก็คือหมายความว่ามันจะเป็นวิธีที่ทำให้เราสามารถ server erase ได้แทบจะไม่ตายเลยอย่างเงี้ยนะครับผม เพราะนั้นก็เลยอยากรู้ว่าเรายังมีบั๊กจุดนี้อยู่ผมใช้ว่ามันยังมีปัญหาจุดนี้อยู่คือหมายถึงว่ามันเล่นได้นานเกินไปอย่างนี้แล้วกัน ก็อยากรู้ว่าทางคุณคริสเนี่ยเขาจะเอาไอเดียไหนมาเล่นกับ Server Erase นะครับผมโอเคปูกันมานานแล้วเดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับผม มา โอเค อย่างแรกผมบอกเลยเดี๋ยวผมจะเล่นตัว อันเนี้ยตัว Erase Mode เนี่ยประมาณสักชั่วโมงนึงแล้วก็คิดว่าได้ตัดต่อกันประมาณนึงเพื่อให้มันไม่นานเกินไปแต่ถ้ามันโอเคก็จะลอง ปล่อยยาวดูให้เป็น1ชั่วโมงนะครับแต่ว่าพอดีมันจะมีช่วงแบบผมพูด ช้าๆอย่างเงี้ยหรือแบบพูดแบบ dead air ประมาณนึงเงี้ยครับนั้นก็อาจจะมีการตัดนิดหน่อย โอเคไม่เป็นการเสียเวลาเราลุยเลยดีกว่าครับ เริ่มจากตอนนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือเราสามารถเลือก seed ได้แค่5 seed ซึ่งปกติเนี่ยถ้า คุณผู้ชมได้ดูเนี่ย ก็จะเล่นได้ประมาณ 6-7 ได้ประมาณ 7 seed ต่อ1 turn ของการเล่นแบบโหมดปกติครับ แต่รอบนี้เราเหลือแค่ 5 seed แสดงว่า อาจจะมีอะไรที่เขายังไม่อธิบายให้เราหรือเปล่า อาจจะมีอะไรที่แอบซ่อนอยู่เดี๋ยวค่อยมาดูกันแล้วกัน ตอนนี้ดูจากการต่อสู้แล้วก็ยังน่าจะยังไม่ซับซ้อนอะไรเรามี 3 ทหารเสือบวกกับ Imp บวกกับ Gardener แล้วก็ Statue Zombie มี 3 ตัวที่เพิ่มขึ้นมาไอตัวไอ Blockhead ผมไม่ค่อยนับนะ ไม่อยากนับนะ เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเยอะเท่าไหร่ ไม่ได้ทำให้เกมนี้ยากขึ้นเท่าไหร่นะ ทีเนี้ย ผมก็มีความสงสัยว่า หลังจากที่ผมต้องย้อนกลับว่าหลังจากที่เราเล่นจบตัวของ Pool Hard Mode ไปแล้วเนี่ยแล้วผมยังไม่ได้ลองตัวของ Cattail เลยครับ และไม่แน่ใจว่ามันสามารถ เอาลงบนบกและบนน้ำได้หรือไม่ แต่ว่าด้วยคุณสมบัติแล้วมันดีมากครับ ใช้คำนี้เลยกันมันดีมาก แต่ทีนี้ก็ขอไว้ก่อน เราต้องวางแผนดีๆว่าเราจะเอาตัวอะไรมาสู้บ้างนะ แต่อย่างแรกเลยผมเอา Twin Sunflower ไปแน่ๆเป็นตัวแสงของเราอันแรกนะ ทีนี้จะเอาตัวอะไรมาช่วยโจมตีให้ดีที่สุดดี เอาจริงอยากสนใจ Narcissus นะตอนนี้ผมขอเป็น basic แบบ basically ก่อนแล้วกัน เอาพวก potato mine เอาอะไรให้มันรอดก่อนแล้วกันนะครับ ผมวอลนัทแล้วก็เอาโจมตีไปหนึ่งตัวเอาอะไรดีทีนี้ ก็ขอเป็น Pea Shooter แบบอัปเกรดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปถอนรากถอนโคนแล้วสร้างแผนกันใหม่ ตอนนี้อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงก่อนนะ มาเริ่ม Endless Mode Server Server ประมาณ Player โอเค จะไม่เขียนมันเป็น Server Endless นะ เดี๋ยวดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ2 flag โอเค basically เลยครับ ก็คือเหมือนธรรมดาทุกอย่างก็คือ ไม่ยังไม่ทุกอย่าง คือหมายถึงว่าสิ่งหนึ่งที่เหมือนแล้วก็คือใช้2 flag เหมือนเดิมครับ ทีนี้ก็มาดูกันว่า ระบบต่อไปจะเป็นยังไง ความยากขึ้นมันจะยากขึ้นแบบไหน เดี๋ยวก็มาดูกันนะ ตอนนี้ก็ อาจจะ speed ได้นิดหน่อยเพราะว่าคงยังไม่มีอะไรเยอะหรอกมั้งครับใน flag 2 flag แรกเนี่ย คงยังไม่มีอะไรอันตรายตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวจะมีเสียงกระดิ่งกิ้งกิ้งอยู่นะครับตอนนี้เพราะว่าลมแรงนะฮะโอเค อันนี้ก็ยังสบายๆอยู่เพราะว่า monster ยังไม่เยอะมากเราสามารถปลูกพวกนี้ตั้งรับได้ก่อนเลย ซึ่งก็ไม่ยากเลยมั้งแต่ตัวที่อันตรายตอนนี้เป็น Gardener ครับเพราะว่า เป็นยิงทะลุได้ก็คือยิงมันจะยิงแล้วสร้างพิษ damage ซึ่งมันก็จะทำลายตัวของ plant แล้วได้แทบจะกระจุกใหญ่เลยครับ เอาละตอนนี้เริ่มมา 2 ตัวแล้วฉะนั้นก็จะเริ่มทำการตั้งหลักกันแล้วครับผมไป โอเคตอนนี้ขออนุญาตเอา Twin Sunflower แค่ แถวเดียวก่อน เพราะคงไม่มีอะไรจะหนักไปกว่านี้หรอกมั้งหรือว่าตอนนี้จริงฟาร์มแสงเพิ่มได้นะ แต่ว่าขอดูจังหวะเขาแล้วกัน จริงนี้วางได้แล้ว โอเค วางได้เลย เป็น2เลนแล้วกัน เปลี่ยนใจกระทันหันแบบสุดๆนะฮะ คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรจริงๆแล้วล่ะ ถ้ามีปัญหาเดี๋ยวผมคงตัดลงมาแหละ มัน Endless จริงๆใช่ไหมเนี่ย ผมรู้สึกกังวลใจอยู่นะ คือมันถึงมันขึ้นว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ธรรมดา ก็เลยสงสัยว่าระบบถูกหรือผมอ่านผิดหรืออะไร เดี๋ยวไปย้อนดูก่อน Buckethead มาแล้วฉะนั้นขออนุญาตลงทุนเอานี่สองอันรวดก่อนแล้วก็วางเพลิงไว้ก่อน ไม่ใช่วางเพลิงเรียกว่าวางกับดักไว้ก่อน Buckethead ไม่ได้มาตัวเดียวครับมา2ตัวติดๆนะครับผม โอเคเริ่มเห็น ลางบอกเหตุว่ามันจะบันเทิงแน่ๆครับเพราะวิธีการ spawn มันจะโหดขึ้นแน่ๆเลยว่ะ แบบไม่ต้องสงสัยเลย เอาล่ะกำลังเข้าสู่ flag แรกนะครับ ก็ลุ้นว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อตอนนี้ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ นี่ก็อาจจะต้องวางตัว ฟิลเตอร์แบบอัปเกรดอะ3แถวก่อน ไม่งั้นยุ่งเหมือนกันนะฮะระเบิดทิ้งเลยก็ได้วะ แต่รอนิดนึงระเบิดทิ้งนะ จัดไปแจมๆครับผมบึมโอเค ไอ้นี่มาด้วยเพราะมาตัวเดียวไม่มีปัญหาอะไร โอเคปัญหาอยู่ตรงนี้แหละแถวนี้แหละ เพราะว่าไอ้นี่กันอยู่ฉะนั้นต้องเคลียร์ออก ต้องรีบเคลียร์ไอ้นี่ออกให้ไวที่สุด ไม่งั้นยุ่งแน่ ต้องโอเคได้อยู่เดียว มึงนะ ขุดออกกัน แต่ไม่ต้องขุดออกไม่งั้นเดี๋ยวทั้งกองทัพแล้วไอ้เหี้ย มึงจะมากันไม่ให้ซุ่มให้เสียงใช่ไหมเนี่ย ตายห่าละเตรียมตัวเลยครับถ้าอย่างนี้เตรียมตัวแน่นอน ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ไม่ทัน ไปละ ขุดรอเลยครับไม่ต้องคิดมากฮะ ไม่ใช่งานง่ายแล้วล่ะครับผมบอกกันตามตรงละ หลังจากแค่ไอตัวนี้มีปัญหาบกพร่องทีเดียวเนี่ยก็คือรู้เรื่องนะฮะ โอเค ฮะ เดี๋ยว Final Wave แล้วเหรอ ไม่ใช่มั้ง ไม่ใช่ที่ผมคิดมั้งใช่ไหม ไม่รู้กูต้องระเบิดเซตนี้ก่อน แปลกๆว่ะ เดี๋ยวเราดูก่อนผมว่าไม่ใช่ ไม่น่าใช่ถ้าให้รางวัลเลยก็คือจบนะ โอเค อ๋อหอเล่นกันอย่างนี้นี่เองครับผมก็คือ เซิร์ฟเวอร์ Endless ก็จริงแต่ว่าจะใช้วิธีการจบ1ตาเนี่ย1ตาเล่นใหม่1ที ซึ่งอันนี้ผมลืมคิดเลยว่า ถ้างั้นไอ้ระบบที่เขาทำเนี่ยจะใช้ระบบเดียวกับตัวของ Plants vs Zombies ภาค2ครับ คือภาค2เนี่ย มันจะเป็นซีรีส์แยกที่ว่ามันจะเป็นแบบแต่ละมิติแต่ละมิติซึ่งมันจะย่อยกว่าแบบเล่นแบบ Pool Day แล้วก็ Roof อย่างเงี้ยครับ ซึ่ง Plants vs Zombies ภาค2เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของข้ามมิติเวลาแล้วทีนี้มันก็จะมี Endless Zone ในแต่ละที่ นะครับผมแล้วทีนี้ มันก็เลยทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการแยก Endless Mode อยู่แต่ละโซนทำให้การเล่นแปลกขึ้นทีนี้เขาเลยปรับวิธีการเล่นเป็นการ เล่น หนึ่งตาเล่น1ทีหนึ่งตาเล่น1เซตครับผมคือจบตาต้อง ล้างไพ่ทั้งหมดแล้วก็มาเริ่มกันใหม่เพื่อแก้ปัญหาของภาคแรกผมคิดไม่ถึงว่าเขาใช้วิธีนี้นะฮะ คือจบตรงนี้แล้วก็คือชนะไปแล้ว1รอบ รอบ2จะมีการเซตทีมเซตใหม่มาเพื่อเราสู้ต่อ โอเค ถ้าเกิดเราออกล่ะ อ๋อก็คือ สู้เรื่อยๆเพราะว่า มันจะยากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมโอเค เข้าใจคอนเซปต์แล้วทีนี้ หนึ่งเลยคือความต้องการผมเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะเล่นยาวๆจนตาย เดี๋ยวถ้าเกิดทำจริงผมน่าจะต้องทำตอนที่แบบ live stream สดเอา เพราะว่า ถ้าเกิดให้ผมอัดตอนนี้ก็คือตัดกันจนตายนะครับผมคือตัดไม่จบสักทีนะครับ ก็คือกว่าตอนนี้จะออกก็น่าจะประมาณสิ้นปีนี้พอดีนะครับผม เพราะฉะนั้นก็อย่างผมบอกก็คือเป็นการเหมือนทดลองคอนเซปต์ของ เกมนี้ก่อน เดี๋ยวเราเล่นกันอีก flag หนึ่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะลองพูกันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็คือจบ flag แรกไป flag 2ต่อ flag 2ต่อทำไมมันเซตแปลกๆวะเดี๋ยวนะ continue ใช่ไหม มันจะ reset อะไรใหม่ไหม เซตเดิมโอเคเป็นเซตเดิมเป็นเซตเดิม แต่ก็คือจำนวนซอมบี้น่าจะมหาศาลขึ้นนะครับ มาเหมือนเดิมเหมือนเดิมเอาเหมือนเดิมเลย แต่ทีนี้ต้องเปลี่ยน setup กันนิดหน่อย ฉะนั้นในพวกตัวแพงก็ไม่ค่อยจะมีประโยชน์สักเท่าไหร่ ไอตัวแพงๆครับต้องเน้นตัวที่มีประสิทธิภาพณตานั้นแล้วแก้ปัญหาได้ในตานั้นเลย ก็คือใช้เซตเดิมได้อยู่ครับ เดี๋ยวผมจะลองทำการ skip ดูแล้วก็ดูกันแล้วกันว่า flag 3จะเป็นยังไงนะ อ้าวเฮ้ย <laughs> flag เดียว what the fuck อ๋อแล้วก็ตอนนี้มัน sunset ด้วยก็คือแสงจะออกยากขึ้น โอเค ผมตัดสินใจผิดสินะ ที่เอา Twin Survivor มาลงก่อนผมควรจะใช้ตัวของ Survivor ธรรมดาเพื่อให้มันไม่มีปัญหาเรื่องนี้ว่าแสงจะออกยากขึ้นและเรื่องใหญ่เลยครับทีนี้เรื่องวุ่นเลย เพราะเราต้องใช้แสงดีๆแล้ว แต่ว่ายังดีอันนี้มี flag เดียว โอเค ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดไว้ครับ ก็คือ ระบบเดียวกับภาค 2 จริงๆแหละ เพราะว่าภาค 2 ผมต้องอธิบายเพิ่มเติมว่าภาค 2 ผมลืมเพิ่มเติม ในส่วนของ flag ปกติของภาคแรกครับจะจบที่2 flag ตลอด แต่ว่าถ้าเป็นในเพจวีภาค 2 มันจะสุ่มกี่ flag แล้วแต่1 flag 2 flag 3 flag 4 flag สุ่มกันไปอย่างนี้ เอาจริงน่าจะมี 5 นะ แต่ผมไม่แน่ใจมันจะมีหรือเปล่า อาจจะมี 5 แต่ไม่แน่ใจ ตอนนี้วุ่นละ เพราะว่า สร้างแสงไม่ทันนะครับ ซึ่ง โอเคต้องตายทันถึงจะรอดถึงจะจบเกมนะ นั้นยูไม่สามารถออกเกมกลางคันได้ ตลกเลยครับทีนี้ ไม่สามารถออกเกมกลางคันได้ก็เรื่องใหญ่สิครับผม ต้องรอให้มันมาพร้อมกันก่อน อันนี้ก็ระเบิดลงไป โอเคต้องตัวหาตัวอัดแสงเยอะๆแล้วไม่งั้นยุ่งจริงๆ มันจะยุ่งแน่ กะลาสี อุ้ย3ตัว โอ้โห กูจะรอดยังไงล่ะครับ กะลาสีด้วยแล้วกูยุ่งสิ นี่ก็ยุ่งนะฮะ ต้องระเบิดทิ้งก่อน ไม่ง่ายไม่ง่ายยังไงได้โอเค เริ่มเห็นความยากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ ถ้าเล่นยาวๆผมว่าน่าจะมันกว่านี้เยอะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าคลิปผมต้องทำงานสรุปเนื้อเรื่องเนื้อหาให้ผู้ชมด้วยแล้วก็ อาจจะไม่ได้มาตั้งใจแบบ intentionally ความตั้งใจแรกไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเพื่อเล่นให้จบ แต่มาเพื่อ ให้ทุกท่านเก็ตว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในสถานการณ์นี้นะฮะ นั้นก็ น่าจะตรงนี้แหละ เดี๋ยวเล่นพูอีกด่านหนึ่งให้ดูก่อนเพราะว่ายังมีหลายหลายตัวที่ผมสงสัยอยู่ไม่ว่าจะเป็นตัว เอาจริงทำเป็น section ที่เอาไว้ทดลอง plant ตัวอื่นด้วยก็ได้นะอย่างเช่นตัว Healing Room แล้วก็ตัวของ ไอ้เจ้า Cattail ครับเพราะว่าตรง3ตัวนั้นอะประมาณ 2-3 ตัวนั้นอะยังไม่ได้ลองเลย ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันดีขนาดไหนนะ โอเคตายหาแล้วไปเลยไปกันก่อนเลยนะฮะ อ้าวนั่นไงเวนครับอันนี้ละเวนของแท้โอ้โห โอ้โหเลยนะ อ่ะไหนๆก็เพื่อให้ที่สงสัยถ้าเกิดไอ้ตัวเนี้ยกินเลนไปจะเกิดอะไรขึ้นเพราะผมก็อยากรู้ว่าด่านต่อไปมันจะเลนนี้จะหายไหมนะ ได้สิ้นสงสัยกันไปด้วยในตัวนะ โอเค ถ้าเคลียร์เลนไปจะเกิดอะไรขึ้นเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค เคลียร์ ไปด่านต่อไปครับ โอเค อ่ะ อย่างที่สังเกตกันเมื่อกี้ครับก็คือ ถ้าเกิดเรา mover หายไปแล้วก็คือหายไปเลยนะฮะแล้วก็ตอนนี้เราเข้าสู่ช่วง night mode แล้วก็มี condition เพิ่มเติมว่า มีตัวของ plant และป้องกันนั่นก็คือตัว Fume Room แล้วก็ตัวของ Ice Room โอเค แต่ว่า คงไม่เปลี่ยนอะไรไม่มากกว่านี้ครับเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือมันจะวนอยู่3อย่างก็คือเช้า ยามเย็นแล้วก็กลางคืน3อย่างนี้นะครับ ทีนี้ ก็เข้าใจ concept ของตัวนี้แหละแล้วก็ challenge จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตราบใดที่ยังสู้ได้อยู่เพราะฉะนั้น โอเคมันจะมีความแปลกใหม่กว่าตัวของ ภาค2ด้วยซ้ำไปเพราะภาค2มันไม่ได้มีกฎ คือเขาไม่ได้สุ่มว่าจะต้องมีภารกิจพิเศษที่ต้องแถมมาด้วยครับอย่างเช่นพวกที่แบบเหมือนในตัวนี้เมื่อกี้ครับที่ต้องป้องกัน plant ตัวนั้นด้วย นะฮะซึ่งตัวของซอมบี้ภาค2ไม่ได้มีตรงนั้นให้ มีการสู้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วไปเรื่อยๆซึ่งมันก็มีจุดจบเหมือนกันผมว่าน่าสนใจมากเพราะว่า มันเป็นเหมือนการแก้ puzzle ไปในตัวแล้วก็ไม่ได้เป็นการ เรียกว่าน่าเบื่อเกินไปด้วยนะครับ โอเค มาเข้าสู่ประเด็น2ของเกมนี้เลยดีกว่าก็คือ ผมทำการทดลอง plant ด้วยแล้วก็ ทดลองโหมดนี้ด้วยก็คือ Endless Mode ของครูนะ ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือก็จะเป็น3โอ้โหก็เซตเดิมเลยครับแต่เพียงแต่ว่ามี Trash Can Zombie มาเพิ่มแทน ไม่แทนด้วยเพิ่มอีกหนึ่งตัว ถ้าไอ้นั่นมีภาคเช้าแล้ว มีภาคยามเย็นแล้วมีภาคกลางคืนแล้วไอ้นี่จะมีเหมือนกันไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับอยากลองว่า Cattail เป็นยังไงอันนี้ผมสงสัยด้วย อ๋อวางบนบกได้ด้วยโอเคเดี๋ยววางบนน้ำก่อนแล้วกัน บนน้ำมันดีกว่า โอเคคือ cattail ครับปกติอะ cattail ที่มันโกงในภาคหนึ่งอะเพราะว่า cattail คุณสมบัติในการตบบอลลูนได้แล้วก็ยิงทีละ2เม็ดเป็น repeater นะครับทีนี้ คุณคริสเปลี่ยนให้เป็นการยิงทีละเม็ดแล้วก็ตามติด ก็คือ nerf ลงมาหน่อย ให้มันไม่โกงเกินไปผมว่านะมันคงไม่โกงเกินไปแหละแค่มันยิงได้ทุกๆจุดเนี่ยก็คือโกงแล้วนะฮะ แทบจะโกงแล้วก็ว่าได้นะ ทีนี้ก็เน้นปริมาณไม่เน้นคุณภาพและเน้นปริมาณนะฮะ ยิง cattail 2เม็ดก็น่าจะเอาอยู่นะถ้าเกิดไม่มีพวกตัววิ่งเร็วมาสกัดไอตัวผมพูดถึงผม refer ถึงไอตัวของ ถังขยะนะไอตัวtrash can zombie เดี๋ยวตอนนี้ก็ น่าจะเอาอยู่แล้วล่ะ แค่นี้ก็เอาอยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวด่านต่อไปเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยามเย็นจริงไหมแล้วก็ด่านสุดท้ายจะเป็นยามค่ำจริงไหมนะเดี๋ยวมาดูกัน อ๋อแล้วก็อีกหนึ่ง addition ที่ผมลืม refer ถึงก็คือตัวของภาคหนึ่งครับ Cattail อ่ะจำเป็นจะต้องมีตัว Lily Pad มาลงก่อนแต่ว่า มันเปลี่ยนไปครับเพราะว่า ไอเนี่ยไม่จำเป็นต้องมี Lily Pad ไอเนี่ยลงได้เลย ซึ่งก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนอีกแบบที่โอเคนะ ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาอะไร final wave ละ โอเค Gardener เป็นปัญหากับเราจริงๆแล้วแหละเพราะว่า Gardener มึงไม่ดีมากเลย ท่านเนี่ยโอเคช่วยอยู่ อัดโอเคโอ้โหตายหมดเว้ย โอเคตายเรียบนะครับ ไม่น่าเหลือแล้วล่ะไปเลยโอเค ก็ต้องเอาตัวถูกไปให้หมดเลย เพราะตอนนี้ไม่มีตัว Trash Can มาด้วยโอเคแต่มี Snorkel มาแทน ต้องเอาอะไรที่เป็นชิลมาแทนนะ เอา Healer Saloon ไปลองดีกว่าไปลองกับตัววอลนัทนะ ตัวพีนัทก็ได้แล้วก็ ไม่มีตัวโจมตีเลยดีกว่าเชย เอาอะไรโจมตีดีวะเอาอะไรโจมตีดี จูปิเตอร์ก็ไม่น่าไหวเพราะแพงเกินนะครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิมวันนี้แล้วกัน ไป เซตป้องกันขั้นเทพก็จะไม่พลาดแล้วเพราะว่า Sunset เนี่ยสมควรจะใช้ตัวของ Sunflower เพราะว่าแสงออกน้อยนั้นแล้วต้องพึ่งไอตัวผลิตเนี่ยให้เร็วสุดแล้ว โอเค format เดิมก็คือ flag เดียวเป็น format นะฮะ ที่ได้ปัญหาครับก็คือกูไม่ได้เอาตัวที่เป็นระเบิดมานะฮะฉันต้องเก็บแสงให้ครบ ชิปหายแล้วครับ ต้องปล่อยทิ้งไปเลยปล่อยทิ้งไปหนึ่งเลนเลย อันนี้พลาดไม่ใช่ว่าพลาดจริงนะฮะ พลาดแบบพลาดที่เชี่ยเลย ลืมเอาตัวถูกมาแบบถูกอันนี้เอาแต่ตัวแบบกลางๆมาไม่แพงมากแต่ว่าก็ ยังคงราคาสูงไปสำหรับการเล่นในตอนนี้นะ เร็วๆครับ150มาเร็วๆครับ งั้นตายโหงนะครับ เฮ้ยแสงมึงผลิตน้อยจังวะ แสงควรตีนะครับ ไป โอ้โหตรงนู้นแม่งก็มา2กูจะเหลืออะไรล่ะทีเนี้ย ฮะสโนเกลมาข้างบนได้ไงวะ ไม่ทางไหนทางหนึ่งก็ตายกันหมดนะครับตอนนี้ เรียบร้อยครับผมไม่รอดนะ ไม่รอดแบบไม่รอดของแท้นะครับผมนี่ขนาดด่าน2แล้วเนี่ย เอาเฮ้ยรอดเว้ยแต่ตัวนี้ยังไม่รอดอยู่ดีนะฮะ เห็นนี่เดียวเอง ขอเครื่องนะ ขอนิดนึงนะ ไม่รอดแล้วครับ ยังไงก็ไม่รอดครับ มีนิดนึงนะ <laughs> กูก็ยังดึงเชงหน่อย ฝืนชิบหายเลยเมื่อกี้กูฝืนเลย เอาเป็นว่า เราจะไม่ได้เห็นว่าจะมีตอนเย็นหรือไม่นะครับผมแต่เอาเป็นว่ามันน่าจะมีแหละ ถ้าสันนิษฐานจริงๆแล้วมันน่าจะมีแหละแต่ว่ามันก็ ยากครับใช่ว่ายากเลยมีแค่ซีนี่โคตรยากเลยผมบอกเลย และยังมีปัญหาอีกว่ากูยังลองเหลือกี่ตัวให้ลองเนี่ยเดี๋ยวนะ ไหนก็ละ ลองเลยกันให้ทุกคนเห็นว่ามันคืออะไรนะ ได้ลองพลาสมาด้วยทั้งนั้นทีเดียวเลย โอเคชาร์จก่อน ชาร์จละ อ้าวไอ้นั่นโดนกินก่อนอีกไอ้สุดยอด ไม่ได้ลองทีนี้ นะ อาทิตย์มันจะปื้ม โอ้ทีเดียวได้เลยเหรอ เดี๋ยวต้องดูก่อนต้องใช้ตัวอื่นก่อนแล้วดูเป็นยังไงนะ อ่ะทีนี้ลองฮิวเลือดสรุปต่อกัน ดูที่ฮิวไหมน่าฮิวในบริเวณนี้แหละ โอเคฮิวตัวที่โดนกินไปนะฮะ มาดูที่มันจะฮิวถึงขั้นว่ากลับมาเลยได้ไหม หรือได้แค่ฮิวชั่วคราว คือผมอยากรู้ว่ามันจะสามารถกลับมาเป็นวอลนัทแบบเดิมได้หรือไม่นะฮะมาอ่ะกูช่วยบูทมา เร็วๆเลย ดูที่เจ้าอยู่ไหมถ้าอยู่ก็โอเคนะ แรงไอ้นี่ก็แรงใช้ได้อยู่ แต่ต้องใช้ให้เป็นใช้ถูกวิธีแล้วก็ใช้ให้ถูกจุดดูเหมือนไม่ค่อยยิวเท่าไหร่เลยนะไอ้ตัวนี้ ใช่ว่าเลือดน่าจะเต็มแล้วเหมือนมันกลับมาใหญ่สุดกลับมาแบบ มันไม่สามารถกลับมาเร่งให้ดีสุดได้อะ โอเคถ้าโดนกินอยู่มันก็ฮิวซึ่ง โอเคมีบั๊กนิดหน่อยตรงที่ว่าถ้าเกิดไอ้ตัวเนี้ยเป็น stage แบบเป็น stage ของการโดนเหลือครึ่งหลอดแล้วอะเหลือแค่1ใน3ของหลอดหรือ2ใน3ของหลอดแล้วมันจะไม่สามารถทำงานได้แบบหมายถึง texture pack จะไม่กลับมาเหมือนเดิมครับอันนี้คือข้อเสียนะครับข้อเสียนิดหนึ่งคือหมายถึงว่ามันจะมีบั๊กนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร คุยกันได้ มันไม่ใช่เรื่องที่แย่อะไรครับแค่ขอขี้ฮิวได้ก็พอแล้ว โอเคใช้ได้แต่ต้องแม่น ต้องใช้เป็น ต้องใช้เป็นใช่ต้องใช้เป็น โอเคนี่ก็คิวไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็จะทำให้โกงจ๋าๆเลยนะครับ ก็ไอ้นี่ reload ไวด้วยนะ นี่ไม่ใช่ขี้เหร่นะมัน reload ไวอยู่ โอเคนี่สู้เวลาไม่ทันอยู่ดี คิวต่อไปครับ ต้องใช้พวกมึงเยอะ โอเคดูท่านี้สู้ ความแรงของพวกนี้ไม่ไหวนะ เพราะถ้าสู้ไหวกูก็ไม่รู้จะว่าไงเหมือนกันนะ ได้หดไป โอเคเคลียร์หมดโอเคครับผม โอเคหมดสิ้นสงสัยทุกอย่างละใช่ว่า แทบจะทุกอย่างละเหลือแต่ไอ้ด่านแล้วแหละไอ้ Endless Mode ซึ่ง มันน่าจะนานเกินไปแล้วสำหรับผมนะฉันก็ขออนุญาตพอทุกอย่างไว้ที่นี่แล้วกันโอเคน่าจะเป็นการเล่น รอบสุดท้ายของ เขาเรียกว่าซีซั่นนี้ก็ไม่ได้ใช่ว่าซีรีส์นี้แล้วกันจนกว่าจะมีอัปเดตใหม่ก็จะกลับมาเล่นอีกทีหนึ่งที่เป็นแบบโหมด Adventure ปกติครับเดี๋ยว ผมอาจจะต้องแวะเวียนไปศึกษาเรื่องของ Endless Mode ตัวพูต่อเขาแล้วกันแล้วก็จะพยายามมาอธิบาย ไม่ใช่อธิบายเรียกว่าเดี๋ยวอาจจะมีไลฟ์สด ที่ผมเล่นไอเกมนี้แล้วกัน แล้วก็จะมาวิเคราะห์กันแบบ ถึงพริกถึงขิงครับผมไม่ใช่ถึงพริกถึงขิงเรียกว่าวิเคราะห์วิธีการเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ไม่ได้วิเคราะห์แบบวิธีการเล่นหรือว่าวิจารณ์ว่าแบบดีไม่ดียังไงนะฮะ โอเคก็ขออนุญาต จบ episode นี้เพียงนี้ก่อนแล้วก็ episode หน้าจะเป็น episode สรุปทุกอย่างแล้วก็จะเป็นการจัด tier list กันนะครับผมซึ่ง ก็จะมาดูกันว่ามันจะบันเทิงขนาดไหนครับสำหรับ episode หน้านะครับก็คือเป็นการจัด tier list ตั้งแต่ต้นจนจบเลยมั้งนะถ้าทำได้นะครับผมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับผมแล้วก็ อย่าลืมกด subscribe แชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่แล้วก็อย่าลืมติดตามซีรีส์หน้าและซีรีส์ต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคสำหรับ episode นี้ขออนุญาตจบไว้เพียงนี้ก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้านะครับผม แล้วเจอกันครับผมไปปิดคลิปฮะ